ผมเป็นคนดูแลเสื้อตัวนี้เองครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
โอ้ แต่งตัวเท่จังกินมะม่วงไหมคะ
นี่
โดนเขาให้
ให้มันน้อยๆหน่อยมะลิ เก็บไว้พ่อกินก็ได้
ตั้งแต่ที่เสื้อตัวนี้มันหลงมาอยู่แถวนี้นะครับมันก็เกิดเรื่องเยอะแยะตะแป๊ะไก่ผมละงงเต้กันหมดแล้ว ว่าทำไมคนที่ใส่เสื้อตัวนี้ถึงได้มีบุคลิกและนิสัยที่เปลี่ยนไปด้วยคุณพอจะบอกที่มาของเสื้อตัวนี้ได้ไหมครับ
คือว่าเสื้อตัวนี้ถูกขโมยมาจากพิพิธภัณฑ์ที่ฝรั่งเศส
โอ้โห บองซุ่ง
คนที่ขโมยเขาคงไม่รู้ว่าเป็นเสื้อต้องห้าม ดีนะครับที่ตามเจอจนได้ นี่ผมคงต้องรีบเอาเสื้อไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์สักทีก่อนที่จะมีใครมาสวมมันเข้าโดยที่ไม่รู้อีก
ดีครับเอากลับไปเรือดีกว่านะครับแค่นี้ผมก็อายจนไม่รู้ว่าผมอ่ะจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วครับผมอาย
โอ้พี่ติ๊กพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะพี่ติ๊กผมว่าตอนที่พี่ติ๊กใส่เนี่ยมันยังดูปกติกับตอนที่พี่ไม่ใส่นะพี่ติ๊ก
โยพูดถูกเฮ้ยอะไรอ่ะ
บ้าพี่ติ๊กใช่ไหมเดี๋ยวก็จับใส่เสื้อหรอกฮะอย่างแกนะเว้ยต้องเป็นเอ็กซเรย์เป็ด
เรื่องอะไรผมจะเป็นเสลดเป็ดแล้วพี่ผมไม่ใส่เด็ดขาด
ตอนนี้เสื้ออยู่ไหนครับ
อ๋อ อยู่ข้างในค่ะเดี๋ยวตามบัวเข้าไปข้างในเลยค่ะ
ดีเลยครับไปเลยครับเชิญเลยครับ
อะไรเนี่ยพวกเรา
นี่ค่ะเสื้ออยู่นี่ค่ะ
คุณบ๊วยคะ คุณบ๊วย เสื้ออยู่ไหนอะคะ
นั่นสิครับเมื่อกี้เห็นวางอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยนี่อย่าบอกนะว่ามีคนหยิบเสื้อไปใส่โดยที่ไม่รู้อะ
เฮ้ย
เฮ้ยนึกออกแล้ว ลืมบอกเรื่องนี้กับใครไปคนนึง
ใคร
หยุดนะ นี่คือการปล้น
เธอไปยังอยู่เลย
มีของมีค่าอะไรส่งมาให้หมด
อาม่าครับพี่ติ๊กเนี่ย มีแต่หนี้สินนะครับอาม่าขอร้องอย่ามาปล้นให้เมื่อยเลยครับ
ผมหนักกว่าพี่ติ๊กอีกครับเงินเดือนก็น้อยคอมมิชชั่นก็ต่ำกางเกงรองเท้าไม่มีตังค์ซื้อใหม่เลยครับอุ้ยพวกสมรักดีกว่าครับมันรวยกว่าเราอีก
เอ้าเฮ้ยเซียนไหนพูดเงี้ย
เฮ้ยแต่ผมว่ามันก็จริงนะพี่สมรัก
เออเอออาม่าครับอย่าไปเชื่อนะครับ ของมีค่าสิ่งเดียวที่ผมมีในชีวิตก็คือ คุณต้นอ้อครับ
คุณสมรักคะนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะรีบทำยังไงก็ได้ให้อาม่าถอดเสื้อออกดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะบ๊วยไม่อยากมีอาม่าเป็นมหาโจร แม่ มาค่ะถอดเสื้อออกเถอะนะคะ
ไม่ถอด ยังไงก็ไม่ถอด
โอ้อาม่าปล่อยพวกเราไปเถอะครับผมน่ะปวดท้องเต็มที่แล้ว
อย่านะฮีเบี้ยว
ห้ามไม่ได้แล้ว
ไม่นะ
เบี้ยว
ไม่ ไม่นะ
โอ้ยเบี้ยว
ท่าทางจะเล็ดออกมาเลยเนี่ย
โอ๊ย พ่อ ไม่ได้ถ่ายทอมากี่เดือนแล้วเนี่ยทำไมถึงได้เหม็นขนาดนี้อ่ะ
ตดนะลูกไม่ใช่น้ำหอม
อาม่าอาม่าปล่อยพวกเราไปเถอะนะครับ พวกเราเหม็น ของลุงเบี้ยวจะแย่อยู่แล้ว
พูดมากเดี๋ยวเป่าไส้แตกเลย
โอ้ยระวังปืนเป็นตะคริวนะอาม่า
ทำไมเป็นโจร มันถึงได้เหนื่อยอย่างนี้
ทำไงดีคะคุณบ๊วยถ้าขืนอาม่าไม่ถอดเสื้อเนี่ยต้นอ้อว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเลยค่ะ
นั่นสิคะ เสื้อมีก็ต้องหลายตัวทำไม ไม่หยิบไอ้ตัวนี้มาใส่ก็ไม่รู้
เชียน ฉันว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
คิดออกแล้ว เรื่องแบบเนี้ยทำไมไม่ปรึกษาคนฉลาดฉลาดอย่างพี่ติ๊กล่ะฮะเด็กๆ
โอ้ยพอคนฉลาดโอ้ยแช่ บ้าบ้าให้ทำอะไรเสียมาตลอด
ใช่แจ๊ดว่าให้พี่เซียนคิดดีกว่าเพราะว่าพี่เซียนน่ะฉลาดกว่าเยอะ
เอออย่ามาดูถูกกันตอนนี้น้องมาเลยเดี๋ยวคอยดูก็แล้วกัน คุณโจรครับ
ตลัดไก่ก็
คุณโจรครับ ออกมาเลยครับคุณโจร
อย่าอย่า
อย่าช่วยช่วย
อย่าช้า
เร็ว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 ไป คุณโจรจ๋า เรามาเล่นเกมกันไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณโจรชนะนะฮะผมยินดีจะมอบสมบัตินะครับทั้งหมดเนี่ย ของคุณต้นอ้อและสมรักให้คุณโจรไปเลยนะครับ
เกมอะไรเหรอ
เป่ายิงฉุบถอดเสื้อผ้า
พี่ติ๊ก อาม่าเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักนะครับ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยพี่ติ๊กจะมีความคิดลามกแบบนี้
นั่นน่ะสิ
ผมผิดหวังในตัวพี่ติ๊กจริงๆอ่ะ
คุณพูดด่ากันตอนนี้สิว่าพี่ติ๊กแค่เนี่ยจะหลอกให้อาม่าถอดเสื้อแค่นั้นเองเข้าใจหรือเปล่า
ตกลง เล่นก็เล่น
Let's go ฮะ ติ๊กเอ้ยเอาลงได้แล้วหรอแขนอะ
พี่ติ๊ก แน่ใจนะว่าวิธีนี้จะได้ผลอะ
นั่นดิ สงสัยงานนี้คุณต้นอ้อกับสมรักจะสิ้นเนื้อประดาตัว
อะไรก็แล้วแต่นะคะแต่แจ๊ดว่าแจ๊ดไม่อยากให้พี่ติ๊กถอดเสื้อผ้าชิ้นต่อไปแล้วล่ะค่ะเพราะว่าถ้าถอดเนี่ยมันต้องเป็นภาพที่สยดสยองแน่ๆเลยล่ะค่ะ
โอ้ยอย่าไปคิดสิ
ไม่ต้องกลัวครับน้องโมลิ นี่เป็นกางเกงตัวสุดท้าย ต่อจากกางเกงตัวนี้ ไม่ต้องพูดถึงครับ อย่าพูด ขอให้ติ๊กชนะด้วยเถิดพลังจากดาวพลูโตจากดาวเนปจูน จงมาหาติ๊ก มาดิ
ไม่เป็นไร ฉันแพ้ ฉันถอดก็ได้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะบ๊วย
กลับมาแล้วกลับมาแล้วมากลับมาแล้ว